บทที่ 9 คุณจินตาเดินเข้าไปในครัว แล้วพาตัวเองไปนั่งลงตรงโต๊ะกินข้าวที่ประจำของธงชัย เธออยากจะมาสอบถามป้าแดงในเรื่องของแจ่มใสสาวใช้คนใหม่สักหน่อย เพราะยังมีเรื่องค้างคาใจอยู่มากเลยทีเดียว แดง เธอรู้จักแจ่มใสหรือเปล่า ป้าแดงกำลังทำอาหารกลางวัน พอได้ยินคำถามก็หันไปมองคุณจินตา รู้จักสิคะ แจ่มใสเป็นหลานของอีฉันเอง หลังจากตอบก็ยิ้มให้ ป้าแดงคิดว่าบางทีคุณผู้หญิงอาจจะกลัวแจ่มใสเป็นสายโจรก็ได้ เลยเข้ามาถามเธอถึงที่นี่ หลานสาวของแดงเหรอ คราวนี้คุณจินตาขมวดคิ้ว ไม่ใช่ว่าเธอรังเกียจคนบ้านนอกคอกนาหรอก เพราะเธอก็รู้จักและอยู่กับแดงมาหลายปี แต่แจ่มใสเป็นคนใช้ แถมหน้าตาก็ไม่ได้สะสวยอะไร ผมก็ฟูฟ่องน่าเกลียด ไม่สามารถพาออกงานหรูๆได้เลยด้วยซ้ำ ถึงยังไงเธอก็ไม่ยอมตกลงให้ลูกชายของเธอชอบคนใช้เด็ดขาด ค่ะ ป้าแดงรับรองอีกทีอย่างแข็งขัน คิดไปคนละด้านกับคุณจินตา จินตาและแจ่มใสเดินหิ้วข้าวของเข้ามาทางด้านหลัง โดยเข้ามาทางครัวเลย ไม่ต้องผ่านหน้าบ้านให้เสียเวลา แล้วจินไตก็ต้องแปลกใจ เมื่อเห็นแม่ของเขานั่งคุยอยู่กับป้าแดง พูดถามแต่เรื่องของแจ่มใส แจ่มใสก็ได้ยินเหมือนกันพอๆกับชายหนุ่มนั่นแหละ แต่คิดไปว่าบางทีคุณจินตาอาจจะอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเธอก็ได้ เพราะเธอเป็นคนใช้ใหม่นี่ สมัยนี้ไว้ใจใครไม่ได้ พอคุณจินตาเห็นแจ่มใสเดินเข้ามา ก็ต้องมองอย่างแปลกใจ เมื่อตอนเช้าที่ลงเครื่องมา เจอกันหน้าบ้าน หัวฟูฟ่องเชียว แต่ตอนนี้กลับเรียบตรง ถึงแม้จะดูกระด้างนิดๆ แต่ก็ดูดีขึ้น ไปทำผมมาละสิ คุณจินตาคิดค่อนขอดในใจ แล้วมองเลยไปทางลูกชาย ที่หิ้วของตามเข้ามา สองมือถือถุงกับข้าวก็มองอย่างไม่ชอบใจ อะไรกันเนี่ย ช่วยกันถือเลยเชียวนะ คุณรินมา คุณรินมา ธงชัยวิ่งเข้ามาด้านหลังครัวประตู เช่นเดียวกับที่จินไตและแจ่มใสผ่านเข้ามา ร้องออกมาเสียงดัง ทั้งๆที่ธงชัยเพิ่งจะเปิดประตูรั้วหน้าบ้านให้จินไตขับรถเข้ามา จากนั้นก็ปิดประตูรั้ว พอหันหลังจะเดินเข้าบ้าน เสียงบีบแตรอันดังสนั่นและระรัวโดยไม่เกรงใจชาวบ้านแถวนี้ทำเอาธงชัยสะดุ้ง หันกลับไปมอง ก็เจอเสียงบีบแตรเร่งอีก เร็วๆหน่อยสิแก ระรินลดกระจกข้างตะโกนลั่น จนคุณเฉลิมที่ดูแลต้นไม้อยู่หันไปมอง ใครกันไม่มีมารยาทเอาซะเลย ระรินนำรถเข้ามาจอดด้านใน เธอไปหาจินไตที่บริษัท กะว่าจะชวนชายหนุ่มออกไปทานอาหารกลางวันด้วยกัน แต่ก็ไม่พบ ถึงได้รู้ว่าเขากลับบ้านมาแล้ว จึงได้ตามมา โดยที่ลืมสอบถามไปเลยว่าชายหนุ่มกลับบ้านมาทำไมกันตอนนี้ พอธงชัยปิดประตูรั้วปั๊บก็วิ่งเข้ามาทางครัวทันทีมายืนรายงานอย่างกระหืดกระหอบ ใครกันคุณระริน คุณจินตาหันไปถามจินตาอย่างสงสัย เพื่อนครับ ทำเอาแจ่มใสหันไปเลิกคิ้วมองเพื่อนเหรอไม่ใช่มั้งเจ้านาย ออกไปต้อนรับเขาสิ คุณจินตาว่าแล้วก็ยืนขึ้นเหลมองแจ่มใสนิดแล้วก้าวเดินออกไปก่อน จินไตเลยวางถุงอาหารไว้บนโต๊ะ แล้วก้าวเดินตามหลังแม่ของเขาออกไปติดๆก่อนหน้านี้ระรินจะก้าวเดินเข้ามาในบ้านเห็นคุณเฉลิมยืนอยู่ก็มองอย่างงงๆ ใครกันมายืนหน้าบ้านของคุณจินของเธอ ปากก็ไวเท่าความคิด ลุงเป็นใครอ่ะมายืนทำอะไรที่นี่ ผู้มาถึงกอดอกมองอย่างไม่ชอบใจ มองคุณเฉลิมที่ใส่กางเกงขาสั้นสีดำกับเสื้อยืดตัวใหญ่สีฟ้าที่ออกจะเปื้อนสักหน่อยเพราะเพิ่งเอาจำปีลงกับธงชัยที่วิ่งหายไปทางครัว พอได้ยินคุณเฉลิมก็หันไปมอง คุณเฉลิมอึ้งกับคำถามห้วนๆ ใครกันแม่หนูคนนี้ทำท่าวางมาดในบ้านนี้เสียเหลือเกินเป็นอะไรกับตาจินหรือเปล่า หนูเป็นอะไรกับจินไต คุณเฉลิมถามกลับใครกันหนูฉันไม่ใช่เด็กนะจะมาเรียกนงเรียกหนูระรินแวด เธอไม่ชอบให้ใครมาเรียกเธออย่างนี้ ยิ่งคนไม่รู้จักด้วยแล้ว และระรินก็ยังไม่คิดถึงเรื่องพ่อแม่ของจินไตเลยด้วยซ้ำ รู้แต่ว่าทั้งสองอยู่ต่างประเทศเท่านั้น คิดว่าตาแก่คนนี้เป็นญาติกับแจ่มใสแน่นอน ฉันเป็นแฟนกับคุณจินเจ้าของบ้านนี้ ประกาศอวดตัว ทันทีที่ชารินไปแล้วเธอคิดว่าคงไม่มีอุปสรรคที่จะมาขวางกั้นเธอกับเขาอีก จะรุกชายหนุ่มจนทำให้เขายอมรับเธอให้ได้เอาให้อยู่หมัด อ๋อ คุณเฉลิมได้แต่รับคำเจ้าจินไตมันชอบผู้หญิงแบบนี้เหรอวะ ไหนบอกว่าชอบแจ่มใสนั่น ใครกันแน่ที่โกหกระหว่างคุณจินตาที่มาเล่าให้เขาฟังหรือว่ายายหนูอารมณ์ร้ายนี่ จินไตเดินออกมาก่อนแม่ของเขาออกมามองดูหญิงสาวก็เห็นกำลังยืนคุยอยู่กับพ่อของเขาที่หน้าบ้าน พอระรินหันไปเจอจินไตเท่านั้นก็วิ่งเข้าไปเกาะแขนทันทีจนคุณจินตาที่ออกมาทีหลังยืนค้างอยู่หน้าประตูบ้าน ต้องยกมือทาบอก อะไรกันเนี่ยผู้หญิงสมัยนี้ คุณจินขา เสียงหวานๆพร้อมด้วยรอยยิ้มจินไตมองหน้าพ่อเขาแย่ๆแล้วพยายามแกะมือของหญิงสาวออกระรินไม่สนใจใครทั้งสิ้นเธอสนใจแต่เขาคนเดียวเท่านั้นเป็นการพอ คุณจินรับคนใช้ใหม่หรอคะ หรือว่าญาติยายแจ่มใสนั่น ระรินถามแล้วหันไปมองทางคุณเฉลิมจนจินไตสะอึก ตายล่ะมาว่าพ่อของเขาเป็นคนใช้ ส่วนคุณจินตาก็มองสาวที่มาใหม่ตาเขียวก้าวฉับๆเข้าไปหาคุณเฉลิมทันทีนี่หนูเป็นใครลูกเต้าเหล่าใครเนี่ย คุณจินตาโกรธเฮ้ยใครกันอีกแล้วคะเนี่ยระรินถามชายหนุ่มเสียงสูงมองคุณจินตาอย่างไม่ชอบใจที่มาขึ้นเสียงกับเธออย่างนี้ ฉันเป็นแม่ของตาจิน ส่วนนี่ก็พ่อของเขา คุณจินตาพูดเสียงแข็ง พร้อมกับจับแขนคุณเฉลิมเอาไว้ ใช้ไม่ได้เลยผู้หญิงคนนี้ โอ๊ย ตายจริง คุณพ่อคุณแม่เหรอคะ รินขอโทษด้วยค่ะ ที่นึกว่าเป็นคนใช้ ร่างบางผละออกจากชายหนุ่ม และยกมือไหว้ พอไหว้เสร็จก็รีบเกาะแขนของจินตาอีกครั้ง ส่วนคุณจินตากัดฟันกรอดกรอด คุณเฉลิมเลยกระซิบข้างหูภรรยา เขาบอกว่าเป็นแฟนในจิน คุณจินตาหันขวับกลับมามองสามีตาโต เข้าบ้านกันก่อนเถอะครับ จินไตพูดออกมาขณะพยายามแกะมือของระรินออก แต่เธอก็ไม่ยอมปล่อย ทั้งยังพูดเจ้ยแจ้วตัดพ้อต่อว่าเขาซะอีก ทำไมคุณจินไม่บอกรินบ้างล่ะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยม คุณจินตาฟังแล้วทำปากขมุบขมิบบ่นอีกฝ่ายตามหลังลูกชายของเธอ จนคุณเฉลิมยิ้มแล้วมองสังเกตจินไต ที่ท่าทางออกจากกระอักกระอ่วนสักหน่อย เจ้าจินไม่ชอบยายหนูคนนี้แน่นอน เสียงของระรินยังคงดังต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงห้องรับแขก พอระรินเห็นรูปก็ร้องออกมา ตาย นึกแล้วว่ารินเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ที่ไหน หน้าตาคุ้นๆ จากรูปนี้เอง จริงๆแล้วเธอไม่เคยที่จะสนใจด้วยซ้ำไป เปลี่ยนไปเรียกคุณพ่อคุณแม่ทันที จนคุณจินตารู้สึกได้ว่าสาวตรงหน้านี้ไม่ค่อยที่จะจริงใจสักเท่าไหร่ ฉันกับสามีไม่ได้เป็นพ่อและแม่ของหนูนะจ๊ะ เรียกว่าลุงกับป้าดีกว่า น้ำเสียงของคุณจินตาขรึมซะจนระรินรับรู้ได้ว่าคุณจินตาเริ่มที่จะไม่ชอบเธอเสียแล้ว งานนี้ผิดพลาดอย่างแรง คงต้องเอาใจสักหน่อย แจ่มใสเดินเข้ามาพร้อมกับถาดน้ำ คุณเฉลิมเห็นก็มองอย่างแปลกใจกับผมทรงใหม่ของแจ่มใส เดี๋ยว นี่เธอเข้าร้านทำผมแล้วหรือไงระรินถามอย่างหมั่นไส้ และคุณจินตาได้แต่มอง อ้าว ก็คนอยากสวยบ้างนี่คะคุณริน หญิงสาวลอยหน้าลอยตา ยิ้มยียวนให้ ทำเอาระรินถลึงตาใส่ แจ่มใสลอบมองปฏิกิริยาของคนแก่ทั้งสอง เพราะเธอกลัวว่าจะเป็นการเสียมารยาทที่มาต่อปากต่อคำกับระริน แต่เมื่อเห็นทั้งสองยังคงวางเฉย เธอจึงพูดแย่ต่อไป แถมเป็นของฟรีอีกต่างหาก ใครไม่เอาก็โง่แล้วจริงไหมคะ ยิ้มแบบเห็นเหล็กดัดฟันปรากฏสีชมพูที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ คุณเฉลิมได้แต่นั่งมองและอมยิ้มอย่างชอบใจ แสบใช้ได้แฮะ หมายความว่ายังไงกันระรินถามออกมาทันที ก็คุณจินออกค่าทำผมให้นี่คะ จริงไหมคะเจ้านาย แจ่มใสหันไปยิ้มให้จินไต ที่ใบหน้ายังคงเรียบเฉย ทั้งที่ปวดหัวจี๊ดจี๊ด ส่วนระรินหันขวับกลับมามองชายหนุ่มทันที จริงเหรอคะ เธอถามเสียงสูงอย่างไม่ชอบใจ เพราะเรื่องอะไรจะให้จินไตออกเงินให้ฟรีๆ โดยเฉพาะให้กับแจ่มใส เธอไม่ยอมหรอก จริงหรือเจ้าจิน เสียงคุณเฉลิมถามออกมา เข้าร่วมวงกับแจ่มใสด้วยอย่างสนุกสนาน ครับ ก็ดีนะ เห็นแล้วสบายตาดี วันหลังพาแจ่มใสออกไปใหม่ พ่อออกเงินให้ก็ได้ เล่นเอาระรินที่กำลังพูดต่อว่าแจ่มใสออกมาเงียบไปเลย ทำเอาคุณจินตาแปลกใจมองหน้าสามีทันทีเหมือนกัน อย่าบอกนะว่าต้องการแจ่มใสมาเป็นลูกสะใภ้จริงๆในอนาคต อาหารเย็นแจ่มใสก็ตั้งโต๊ะ โดยมีระรินยังคงเกาะแขนชายหนุ่มไม่ห่าง คุณจินตากระแอมแล้วกระแอมอีกจนเจ็บคอไปหมดระรินก็ยังไม่สนใจถือว่าถ้าเจ้าตัวรักพ่อแม่ก็ไม่มีสิทธิ์ห้ามหรอก แจ่มใสเดินยิ้มเข้ามา วางปลาร้าหล่นให้คุณเฉลิมพร้อมกับผักสดๆมากมายคุณเฉลิมยิ้มอย่างชอบใจ น่ากินขอบใจมาก แจ่มใสยิ้มแล้วจัดการวางปลาแซลมอนราดซอสมะนาวให้คุณจินตาคุณจินตามองแล้วเงยหน้ามองแจ่มใส หน้าตาสวยน่ากิน แต่จะอร่อยหรือเปล่านั้นมันอีกเรื่อง ขอบใจ ฉันเอาอย่างคุณแม่บ้าง ระรินร้องออกมาข้ามโต๊ะบอกแจ่มใสคุณจินตามองอย่างไม่ชอบใจฉันบอกไม่ให้เธอมาเรียกฉันว่าแม่ บอกให้เรียกป้าก็ไม่ยอมเรียก ได้ค่ะ แจ่มใสตอบเธอไม่งกเก็บไว้หรอกยังคงมีเหลือจึงนำมาเสิร์ฟให้ระริน จินไตทานข้าวเหมือนกันกับพ่อของเขาอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะน่าทานทั้งนั้นปลาร้าหลนไข่เจียวปลานิลทอดสามรสต้มจืดเต้าหู้พร้อมผักสดอีกมากมาย ทันทีที่คุณเฉลิมทานก็ชมออกมาทันที ในขณะที่คุณจินตาเริ่มทานเหมือนกัน อร่อย เล่นเอาแจ่มใสยิ้มกว้างกับคำชมของคุณเฉลิมจินไตแอบมองแล้วก็ต้องอมยิ้มอย่างมีความสุขกับท่าทางได้ปลื้มของแจ่มใส คุณจินตาทานคำแรกแล้วก็ต้องแปลกใจ อร่อยเท่าๆกับภัตตาคารที่เธอไปทานกับบัวคลี่มาเลย ไปเรียนทำอาหารพวกนี้มาจากที่ไหนกันนี่ น่าแปลกใจดี เด็กสุพรรณหลานสาวของแดง ไม่น่าที่จะทำอาหารพวกนี้ได้ดีและถึงรสขนาดนี้ ส่วนระรินก็ทานอย่างเดียวอร่อย แต่เธอค่อนขอดแจ่มใสในใจ เธอมากินอาหารที่นี่ทีไร มีแต่แปลกพิสดารจนทานไม่ได้ทุกทีนี่แกล้งฉันหรอกหรือ คิดแล้วก็โมโหแจ่มใสขึ้นมา คุณเฉลิมส่งจานให้แจ่มใสเติมข้าวถึง3 ครั้ง ในขณะที่คุณจินตาก็ขอทานข้าวบ้างหลังจากที่ทานแค่ปลาแซลมอนราดซอสมะนาวกับมันฝรั่งไป เธอต้องแปลกใจอีกครั้ง กับอาหารไทยที่แจ่มใสทำอร่อยทั้งนั้นทานจนอิ่มทานจนทานไม่ได้อีกเลย หลังจากที่ส่งระรินไปแล้วจินไตก็เดินกลับเข้าบ้านเจอคุณจินตายืนหน้าบึ้งจ้องเขม็งมาทางเขาเขาก็รู้ทันทีว่าแม่ของเขากำลังจะเริ่มต้นพูดอะไรกับเขาแน่นอน อาหารที่แจ่มใสทำอร่อยไหมครับแม่ เขาเดินเข้าไปเกาะแขนประคองแล้วพาเดินเข้าบ้านเข้าไปยังห้องรับแขกที่พ่อของเขานั่งดูข่าวอยู่ คุณจินตามองคอลูกชายน้อยๆอย่างหมั่นไส้แล้วเธอก็เดินเข้าไปนั่งข้างๆสามีที่ตากำลังจ้องโทรทัศน์อยู่ คุณจินตาเริ่มต้นหันหน้ามามองลูกชายนิ่ง แม่มีเรื่องอยากจะถามแก เจ้าจิน ทำเอาจินไตขยับตัวเล็กน้อยกับเสียงดุๆนั้น เรื่องอะไรครับ เขาคิดว่าเรื่องของระรินแน่นอนเลย และก็ใช่สิด้วย แต่พ่วงเอาเรื่องของแจ่มใสด้วยอีกที ผู้หญิงคนนั้นเป็นแฟนแกหรือไง คุณจินตาเป็นคนถาม ส่วนคุณเฉลิมตามองโทรทัศน์ แต่หูฟัง ไม่ใช่ครับ คุณรินไม่ได้เป็นแฟนผม ลูกชายตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่เขาบอกว่าเป็นแฟนแกนะ เสียงคุณเฉลิมดังออกมาแล้วเหลือบตามองลูกชายอย่างจับผิด ใช่ คุณจินตาเสริมทำให้ชายหนุ่มอึดอัด พ่อแม่ของเขากำลังไล่เบี้ยเอาอะไรจากเขาเนี่ย พ่อกับแม่เชื่อผมหรือเปล่าล่ะครับ กลายเป็นจินไตที่ถามกลับ คุณจินตาเลยหันไปมองหน้าสามี ในขณะที่คุณเฉลิมเลิกคิ้ว ทำไมจะไม่เชื่อ เขารู้จักลูกชายของเขาดี ว่าจินไตเป็นคนยังไง พ่อเชื่อ จินไตได้ฟังก็โล่งอก แล้วหันไปมองแม่ของเขา เจอลูกค้อน้อยๆเข้าให้ก็ยิ้มออกมา เชื่อก็ได้ ตอบออกมาอย่างไม่ค่อยที่จะเชื่อลูกชายสักเท่าไหร่ ก็ระรินเล่นอีออกกับจินไตซะไม่ไว้หน้าเธอเลย และเธอก็ไม่เอาลูกสะใภ้อย่างนี้เด็ดขาด เจอกันวันแรกก็รู้แล้วว่าเป็นคนยังไง แล้วเรื่องแจ่มใสนั่นล่ะ คุณจินตาถามต่อ จินไตฟังแล้วก็ต้องมองหน้าแม่ของเขา แจ่มใสทำไมหรอครับ สีหน้าไม่เข้าใจนั้นทำให้คุณจินตาอยากหาอะไรทุ่มกระบาลลูกชายของเธอสักที ทำมาเป็นไขสือ สังเกตอยู่นะจ๊ะว่าแอบมองแจ่มใสตลอด ตอนที่แจ่มใสพูดหย่าระรินก็แอบยิ้มอย่างถูกใจ รู้ทันหรอกนะเจ้าจิน แม่ไม่โง่ แกชอบแจ่มใสใช่ไหม คำถามตรงๆแบบนี้เล่นเอาจินไตสะดุ้งในใจ ในขณะที่คุณเฉลิมก็หันมามองลูกชายของเขาตรงๆเหมือนกัน พ่อแม่ของเขาจ้องเขาอย่างจริงจังซะจนเขาอึดอัด ว่าไงเจ้าจิน คุณเฉลิมถามยังอยากรู้ แจ่มใสกำลังเดินเข้ามา ในมือถือถาดน้ำแล้วก็ขนม ตั้งใจจะมาถามคุณเฉลิมกับคุณจินตา ว่าพรุ่งนี้อยากทานอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ก็ต้องหยุดชะงักค้างอยู่ที่หน้าประตู แล้วรีบหลบโดยเร็ว เมื่อได้ยินคำถามของคุณจินตา ใจของเธอเต้นแรง หน้าตาเลิกลัก จะหันไปทางไหนดี เข้าครัวดีไหม ใจเย็นใจเย็นแจ่มใส ใจเย็น ปากของเธอบ่นออกมาขมุบขมิบเพื่อตั้งสติ ใจของเธอสั่น อยากที่จะฟังคำตอบของเจ้านายหนุ่ม จึงยืนอยู่อย่างนั้น ขอแอบฟังหน่อยนะ ขออนุญาตในใจ พ่อแม่เอาเรื่องนี้มาจากไหน ว่าผมชอบแจ่มใส เขาถามยังอยากรู้ พ่อกับแม่ของเขามาจากแคนาดาวันแรก ก็มาถามถึงเรื่องของแจ่มใสทันที เรื่องของระริน เขาไม่สงสัยเลยที่ท่านทั้งสองถาม เพราะท่านทั้งสองเห็นกับตาและได้ยินกับหู จากชารีนหน้าตาของฉันเอง คุณจินตาตอบอย่างรวดเร็วและมั่นใจไล่เบี้ยชายหนุ่ม จินไตจะเอ่ยปฏิเสธก็โดนคุณเฉลิมดักทางไว้ก่อน คิดดูให้ดีนะแล้วก็ตอบตามใจของตัวเอง ทำเอาจินไตนั่งนิ่งแจ่มใสซะอีกกลับเป็นคนที่ทนไม่ได้ที่จะรอฟังเพราะกลัวการผิดหวังที่จะได้ยิน จะว่าไป หน้าตาอย่างเธอเทียบกับระรินไม่ติดฝุ่น ผมเผ้าก็ฟูฟ่องแถมมีเหล็กดัดฟันใส่เป็นก็อดซิลล่าซะอีก คนอย่างจินไตจะมาชอบเธอหรือ บางทีชารีนอาจจะเข้าใจอะไรผิดแล้วไปเล่าให้คุณจินตาฟังก็ได้จึงหันไปมองทางประตูอีกครั้งเพื่อเป็นการตัดสินใจ น้ำเย็นๆกับขนมอร่อยๆมาแล้วค่ะ เสียงของแจ่มใสดังมาก่อนตัวทำให้จินไตหันไปมองทางประตูทันทีพร้อมด้วยคุณจินตาและคุณเฉลิม คุณจินตามองแจ่มใสอย่างค้อนๆหันหน้าหนีไปทางอื่นโดยไม่ยอมมองแจ่มใสเข้ามาขัดจังหวะได้ดีเหลือเกินนะ จินไตได้แต่มองแจ่มใสอย่างโล่งอก เขามองหญิงสาวที่กำลังนั่งลงวางแก้วน้ำลงบนโต๊ะพร้อมขนม แล้วก็รู้สึกได้ว่าแจ่มใสหลบหน้าเขาโดยที่ไม่เงยหน้าขึ้นมามองเขาเลย ทำให้ใจของจินไตรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก แจ่มใสเงยหน้ามองคุณเฉลิมแล้วยิ้มให้ไม่ยอมมองเจ้านายหนุ่มสุดหล่อ แจ่มจะมาถามว่าพรุ่งนี้คุณท่านอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ คุณเฉลิมได้แต่มองแล้วยิ้มเขาชอบแจ่มใส ขอฉันคิดก่อนนะ ทำท่าคิดว่าจะกินอะไรดีส่วนคุณจินตาก็ได้แต่หันหน้าไปทางอื่น ฉันอยากกินแกงหอยขมใส่ยอดชะอม คุณเฉลิมเอ่ยออกมาอย่างอารมณ์ดีในที่สุด ได้เลยค่ะเอาแบบลำบากหน่อยหรือทานสบายๆดีคะ คำถามของแจ่มใสทำเอาคุณเฉลิมงงคุณจินตาก็หันมามองแจ่มใสเลยเฉลยให้ฟังพร้อมทำท่าประกอบ แบบที่มีเปลือกใช้ไม้แคะแล้วดูดกับแบบทานสบายๆมีแต่เนื้อหอยนะคะ คุณเฉลิมร้องอ๋อขึ้นมาแล้วหัวเราะเสียงดัง <laughs> เอาแบบมีเปลือกดีกว่านะฉันอยากจะจูบหอย <laughs> จินไตมองพ่อแม่ของเขามีความรู้สึกว่าพ่อของเขาชอบแจ่มใส แต่เมื่อมองไปทางแม่ของเขา รู้สึกว่าแม่ของเขาจะไม่ค่อยชอบแจ่มใสสักเท่าไหร่คอยเมินหน้าและในบางครั้งก็พูดขัดแจ่มใสออกมา หรือเพราะว่าแม่ของเขากำลังคิดว่าเขาชอบแจ่มใสอยู่ แจ่มใสหันไปถามคุณจินตาบ้างอย่างเอาใจ คุณผู้หญิงอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ก็ได้รับคำตอบโดยการเมินหน้าจ้องมองแต่โทรทัศน์แจ่มใสเลยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี งั้นแจ่มขอตัวเลยนะคะ ตาหันไปมองชายหนุ่มนิดแล้วรีบหันหน้าหนีทันที ใจของเธอกำลังสั่น จากนั้นก็ลุกขึ้นยืน ฉันอยากกินแกงส้มยอดฟักทอง เสียงของคุณจินตาดังออกมาทำให้แจ่มใสที่หันหลังอยู่ยิ้มในหน้าแล้วหันกลับมามองคุณจินตา ได้ค่ะเอาปลาสลิดแดดเดียวทอดด้วยไหมคะ เธอถามต่อทำให้คุณจินตาเหมือนทำท่าจะเขินอายขึ้นมาแต่ก็ยังไว้เชิง จะว่าไปแจ่มใสก็ยังดีกว่าแม่หนูคนนั้น กับข้าวกับปลาก็ทำอร่อยงานบ้านงานเรือนก็เรียบร้อย หน้าตาและทรงผมตอนนี้ก็ดีกว่าเก่าหมายถึงเมื่อเช้านี้เองที่เพิ่งเจอกัน ให้แต่จินมีเมียเป็นแม่บ้านดีกว่าพวกกรีดกรายเอาแต่สำรวยสวยไปวันๆถ้าเจ้าจินมันชอบก็พยายามทำใจเอาหน่อยแล้วกัน ก็ดีหลุดตอบไปอย่างไม่เต็มใจตอบสักเท่าไหร่แต่ในใจชอบปลาสลิดที่แจ่มใสเสนอมาให้อย่างมาก คุณเฉลิมได้แต่มองภรรยาอย่างขำๆมีหรือที่เขาจะไม่รู้จักทีท่าของคุณจินตา ได้ค่ะ สาวใช้ตัวดีรับคำแล้วหันหลังจะเดินออกไป แต่โดนจินไตเรียกเอาไว้ซะก่อน ไม่คิดจะถามฉันบ้างหรอ เขาเลิกคิ้วมองแจ่มใสทำเอาแจ่มใสเบ้ปากใส่ชายหนุ่มน้อยๆ ไม่เคยต้องถามสักที เธอบ่นออกมาเบาๆเพราะทำอะไรจินไตก็กินทั้งนั้น อยากกินอะไรล่ะคะ ลงท้ายด้วยค่ะเบาจริงๆเธอพูดกับจินไตทีไรแทบจะไม่มีค่าขาสักทีจนชิน ตั้งแต่เข้ามาอยู่ใหม่ๆแล้ว แต่คราวนี้ไม่เหมือนกัน ฉันอยากกินผัดวุ้นเส้น ปากบอกขณะตามองหน้าตูมๆยิ้มๆโดยไม่พ้นสายตาของคนแก่ทั้งสองไปได้ เจ้าค่ะ ลืมตัวอีกแล้วแจ่มใสตอบชายหนุ่มอย่างประชดประชันเข้าไปแล้วก็รีบหนีแทบไม่ทัน แจ่มใสสาวเท้าเร็วๆเข้าไปในครัว วางถาดลงบนโต๊ะแล้วยกมือทาบหน้าอกด้านซ้าย ใจของเธอเต้นแรงดั่งกลองรบ มันระรัวเสียจนรู้สึกว่าขาจะสั่นจึงพาตัวเองนั่งลงบนเก้าอี้ทานข้าว คุณเฉลิมหันกลับมามองจินไตคุณจินตาก็เช่นกัน ว่าไงเจ้าจินยังไม่ได้ตอบเลย เสียงต่ำแหบๆของคุณเฉลิมถามขึ้น ครับผมชอบแจ่มใส จินไตยอมรับออกมาจนได้ถ้าไม่เห็นแจ่มใสเมื่อกี้คำตอบในตอนแรกที่เขาจะตอบพ่อแม่ของเขาคงไม่ใช่คำตอบนี้แน่นอน แล้วพ่อของเขาก็หัวเราะออกมาเสียงดังอย่างชอบใจ ในขณะที่แม่ของเขานั่งเงียบถอนหายใจ <laughs> พ่อชอบแจ่มใส <laughs> ทำเอาคนที่ได้ฟังยิ้มกว้างออกมาทันทีแล้วมองมารดาของเขาที่กำลังเมินหน้าหนี แม่ล่ะครับ เขารอฟังคำตอบของมารดาอย่างใจจดใจจ่อ ทำให้คุณจินตาเหลือบตามองลูกชายของเธอ ก็ไม่ได้รังเกียจอะไร ยังดีกว่าหนูระรินอะไรนั่น แต่อย่างไรเธอก็ยังอยากที่จะดูแจ่มใสต่อออกไปนิด ดูให้แน่ใจ ไม่ใช่แค่วันเดียว แล้วบอกว่าดีเลย ชอบเลย จินไตโล่งอกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ดวงตาเป็นประกายวาวสดใส ดีใจที่พ่อและแม่ของเขาไม่รังเกียจแจ่มใส ซึ่งเป็นแค่คนใช้ของบ้าน